ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้
ความรู้สึกมันเป็นยังไงครับพี่วินอยู่บนเวทีแล้วแบบมีผู้คนมากมายขนาดนี้ฮะ
เรียกว่ามีแฟนคลับของน้องๆดีกว่านะครับไหนขอเสียงแฟนคลับหน่อย โอ้ เยอะมากครับบอกวันนี้ต้องผมรู้สึกดีใจมากเพราะว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยเท่าที่รู้นะมาแล้วหกร้อยคน
โอ
กว่าหกร้อยคนนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้ที่อาจจะต้อนรับไม่ทั่วถึงต้องขออภัยจริงๆวันนี้นะครับเพราะว่าเรามีที่นั่งจำกัดแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่มาเพราะว่าเขารักแฟนเขาเขาเป็นแฟนที่รักศิลปินของเราแล้วนะครับก็เป็นว่าที่มาที่ไปของ
้ โหไม่เลยฮะ
Rabbit Moon ก่อน
เล่าเลยฮะหลายๆคนอยากทราบมีที่มาที่ไปเริ่มต้นยังไงครับ
ใช่ฮะ
Rabbit Moon ครับ
เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากพี่แตนนะครับดรแตนนะครับก็มีการพูดคุยกับผมแล้วก็เรียกว่าอยากจะสร้างศิลปินใหม่ๆครับแล้วก็อยากจะเอ่อเรียกว่าสร้างวงการเพลงไทยให้พลิกประวัติศาสตร์เลยครับ
ครับ นี่
เอ่อเริ่มต้นจากการที่เราอยากจะรวมกันนะครับที่จะ เอ่อ casting ศิลปิน
อือหือ
นะครับแล้วก็พัฒนาศิลปินที่มีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับเราอยากจะพัฒนาเขาเรื่องของการร้องเพลงนะครับการเต้นบุคลิกภาพและที่สำคัญครับเรื่องของทัศนคติในแง่บวกครับใช่
อืม mindset ด้วยสำคัญมาก
เรื่องเหล่านี้เพราะว่าเราตั้งใจว่าอยากจะสร้างคนที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยให้เป็นแบบอย่างกับเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยนะครับฉะนั้น Rabbit Moon เกิดขึ้นนะครับเราถือว่าเป็นกระต่ายตัวน้อยๆนะครับที่เราหมายดวงจันทร์เราอยากจะพุ่งตรงไปที่ดวงจันทร์
อ๋อ นี่คือที่มาของชื่อ Rabbit Moon
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ เชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเราจะไปถึงดวงจันทร์นั่นหมายถึงว่าเราตั้งใจจะทำเพลงไทย T-Pop ของเราเนี่ยไปไกลระดับโลกเลยนะครับนี่เป็นจุดประสงค์ที่พี่แตนคุยกับผมเยอะมากทีเดียวเรื่องนี้แล้วก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดครับ
ปรบมือให้กับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นิดหน่อยฮะ ไปถึงได้ไหมฮะทุกคน Rabbit Moon กระต่ายน้อยๆนี้ แต่ด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และด้วยโอ้โหศิลปินในค่ายด้วยแฟนๆที่จะมา support ขนาดนี้ อยากจะทราบกันแล้วครับว่าตอนนี้มีศิลปินไม่น้อยนะฮะในค่ายอยากให้พี่วินได้แนะนำให้ได้ฟังครับ
ครับ ใช่ครับ เริ่มต้นเลยนะครับเรียกว่าเป็นหกสาว
หกสาวก่อนเล
อ่าหกสาวของเรานะครับจริงๆเมื่อประมาณมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับเราได้
ย
launch ดารุณีนะครับดารุณีอยู่ตรงนี้นะครับหกสาวนะครับถือเป็นดารุณีนะครับ
นี่
แฟนคลับวันนี้เขามาเป็นร้อยแน่นอนนะครับเป็นร้อยแน่นอนนะครับแล้วก็
อ่าฮะ คือคือตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะ
ฮะ
ความรู้สึกดีๆมอบให้กับดารุณีหมดแล้วฮะ
ทำไม โอ้โห
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นแต่น่ารักมากๆแต่ไม่ได้มีแค่ความน่ารักแน่นอน
เขา ใช่ครับเขาเขาเรียกว่าเขามีเสน่ห์มากสำหรับสำหรับกลุ่มนี้นะครับแล้วก็มีแฟนคลับมาแล้วนะวันนี้เรียกว่าแตะล้านวิวแล้วนะครับ
มีเสน่ห์ ว้าวนี่กับเพลงซิงเกิลแรกที่ปล่อยไปนะฮะ
อ่า ไปดูใน ใช่ครับเพลงแรกที่ปล่อยไปตรงนี้แตะล้านวิวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้นะครับเขาจะมีซิงเกิลสองตามมา
เยี่ยมมากเลยครับอ่ะนี่คือดารุณีแต่ไม่ได้มีแค่ดารุณีใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม ครับ วันนี้นะฮะเราเปิดตัวศิลปินเดี่ยวนะครับซึ่งเขาเคยอยู่ในวงการมาแล้วก็จริงนะครับแต่ยังไม่เคยออกเดี่ยวมาก่อนวันนี้เข้ามาแล้วครับป๊อปปี้
ป๊อปปี้ซี
ผม โอ้โห
ต้องใช้คำว่า welcome back เลย
กลับมารับรองปังแน่นอนครับปังแน่นอน วันนี้จะได้เห็น perform เขาบนเวทีครับรับรองว่าเวทีกระจุยแน่นอน
โอ้โห รอเลยรอเลยอันนี้ป๊อปปี้ซี
และแน่นอนว่าวันนี้เปิดตัว เอ็ม วี ที่นี่ที่แรกเลยครับอ่าเดี๋ยวเราจะเห็นเอ็ม
ว้าว
วี ของป๊อปปี้กันนะครับ
รับชมพร้อมๆกัน
ใช่แล้วครับ
ที่แรกของโลกเลย
อ่ากลุ่มที่สาม
ครับผม
เป็นพี่น้องสองคนครับ
นี
แต่เป็นผู้ชายบ้างครับ
่
เขาโดดเด่นในการแสดงมาก่อนนะครับอยู่ในซีรีส์วายนะครับและแน่นอนครับเขาคือ
อืม
Turbo โฟร์ Wheel นะครับนี่นะครับ
อยู่นี่นี่เองเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันบทบาทใหม่ของเขาวันนี้ที่มาอยู่กับ Rabbit Moon คือเป็นศิลปินนะครับวันนี้เราจะได้เห็นเขาเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้รับรองว่าจะได้พบกับเพลงใหม่ของเขาแน่นอน
รอติดตามครับมาที่เจ้าถิ่นกันบ้าง
ครับผม อ่าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นสยามสแควร์ใช่ไหม <laughs> เจ้าถิ่นสยามสแควร์กลุ่มนี้นะครับผมว่าเขาเนี่ยอยู่ในบริเวณนี้มาประมาณสองปีแล้วนะ
อือหือ
ที่เล่นไม่ว่าสยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์นะครับเอ่อเรียกว่าแถวๆเนี้ยนะฮะวนไปวนมาจนกระทั่งมีแฟนคลับจำนวนมาก
ครับ
แล้ววันนี้ครับเราจะได้เห็น perform ข้างบนเวทีด้วยนะครับ Sweet Dream ครับ
Sweet Dream โอ้โห
เนี่ยแฟนคลับเขามาเพียบแฟนคลับเขามาเพียบ
นี่คือ มีหกสาวก็ต้องมีหกหนุ่ม
ถูกต้อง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 
ว้าว เยี่ยม full band full band กันไปเลยทีเดียวนะฮะ
เอาละครับเมื่อกี้เรามีสองหนุ่มใช่ไหมเรามีสองสาวด้วยนะฮะเป็นพี่น้องนะฮะน่ารักมากเต้นสุดๆรับรองว่าเวทีกระจายเช่นกันนะครับแต่เราวันนี้เราอุบเขาไว้ก่อนนะครับอุบเขาไว้ก่อนเพราะว่าเรามีความความลับนะฮะเดี๋ยวจะเผยแน่นอนนะครับแต่ว่าเขามาเนี่ย
โอเค อ่าฮะ โอเค
perform ทั้งเต้นทั้งร้องเนี่ยระดับสากลเลยทีเดียวนะครับนะไมเมนี่ครับ
อื ม เย้
นี่นะครับ ไมเมนี่นี่ นะเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยสุดยอดนะ
จิ๋วแต่แจ๋ว
สุดยอดจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆฮะจิ๋วแต่แจ๋วอ้าวกลุ่มสุดท้ายนะครับเรียกว่าเป็นศิลปิน สามคนนะครับที่ เรียกว่า groom เข้ามาหลายปีแล้วครับเรา
ครับ
groom เข้ามาประมาณสักสามปีแล้วนะครับกลุ่มนี้ครับลูมี่ลูมี่อยู่ไหนเอ่ย
อืม
กลุ่มนี้ก็บอกว่าแฟนคลับมาประมาณร้อยเหมือนกันนะ
โอ้โห
ประมาณร้อยเหมือนกันนะแต่ร้อยเหมือน กันนะครับเรา
เดี๋ยวนะ groom มาสามปีแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเราเนี่ยทำโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์ไอดอลสมัยสมัยหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้เราแปลงเขานะจากไอดอลมาเป็นศิลปินนะครับ
ครับ ครับ เยี่ยมเลยฮะ
อ่า และจริงๆผมอยากจะพูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรากำลังสร้างเขานะครับ เพราะว่าเขาเป็น trainee อยู่นะครับกลุ่มนี้นะฮะเรากำลังสร้างเขาอยู่นะครับอ่าอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่า
ครับ
Highway My Grace นะ โอเค เยี่ยมเลยนะครับ แฟนคลับเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละนะฮะอ๋อประมาณนี้นะครับที่วันนี้จะแนะนำแต่ผมจะบอกว่าในปีนี้นะครับจะไม่ได้มีศิลปินแค่ที่เราเห็นครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะที่จะมีศิลปินใหม่อีก สาม กลุ่มนะฮะที่เรากำลัง casting อยู่นะครับ ผมอยากจะบอกตรงนี้ประกาศเลยนะครับว่าสำหรับใครก็ตามที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ที่สนใจมีทัศนคติในแง่บวกนะครับ แล้วมีความสามารถจริงๆ ส่งเข้ามาครับที่ Rabbit Moon ครับ เรายินดีต้อนรับคุณเป็นครอบครัวของ Rabbit Moon ด้วยนะครับ
อ่า
เราตั้งใจจะออกอีก สาม ตัว สามกลุ่มด้วยกัน
อ่าฮะ สามกลุ่มด้วยกันอ่ะใครที่รู้สึกว่า
ครับ